สวัสดีครับ วันนี้คุณครูอนุวัฒน์ก็มาพบนักเรียนนะครับ ในชั่วโมงภาษาอังกฤษ สำหรับการเรียนนะครับในช่วงที่มี โรคระบาดโควิดนะครับ สิบเก้า นะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มบทเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษนั้น เราเรียนจากสิ่ง ที่ง่ายนะครับ ไปหาสิ่งที่ยากนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือตัว อักษรภาษาอังกฤษนะครับ หรือเราเรียกว่า English Alphabet นะครับ สำหรับเจ้า English Alphabet เนี่ยก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะครับ แบ่งออกเป็น สระ ครับห้าตัว เป็น พยัญชนะ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ สำหรับ การเขียนนะครับ เขียนได้สี่แบบนะครับ ก็คือ ตัวเขียนใหญ่ ตัวเขียนเล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรามารู้จักกับเจ้าสระทั้งห้าตัวนะครับ เริ่มจากตัว A นะครับ ตัว A นะครับ ตรงกับ สระแอะ สระแอ สระเอ สระอะ แล้วก็สระอานะครับ ในภาษาไทยนะครับ ตัว E ตรงกับสระเอ สระเอ สระอี แล้วก็สระอี ในภาษาไทย ตัว I นะครับ ตรงกับสระอี สระอี สระไอ ในเสียงสั้น ส่วนเสียงยาวก็คือ I นะครับ สระ I นะครับ ตัว O นะครับ เป็นเสียงสระในภาษาไทยก็คือเสียงโอ สระโอ สระโอ สระอ และอนะครับ ในเสียงยาวนะครับ ส่วน เจ้าสระตัวสุดท้ายก็คือตัว U ตรงกับ สระอุ สระอู แล้วก็ไม้หันอากาศนะครับ อันนี้เป็นสระนะครับ เราเริ่มจากสระก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นพยัญชนะ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ ครับ มาดูพยัญชนะตัวแรกนะครับ คือตัว B นะครับ ตัว B ตรงกับเสียงเบอร์ ครับ ในภาษาไทยนะครับ B เบอร์ เช่น เบอร์ แอะ เกอ ก็อ่านว่า bag แปลว่ากระเป๋า เบอร์ เอเดอร์ ก็อ่านว่า bed แปลว่าเตียงนอนนะครับ ในที่นี้ก็คือตัว B ตรงกับเสียงเบอร์ในภาษาไทยนะครับ ต่อไปเป็นพยัญชนะตัวที่สองก็คือตัว C นะครับ ตัว C นั้นเป็นได้สองเสียงนะครับ ก็คือเสียงเคอ กับเสียงเซอร์นะครับ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เค แอน อ่านว่า can แปลว่ากระป๋องนะครับ อันนี้ตัว C ตรงกับเสียงเคอนะครับ ต่อไปตัว C ตรงกับเสียงเซอร์ยกตัวอย่างเช่น เซอร์ เอเลออ่านว่าเซลล์ แปลว่าเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์นะครับ อันนี้เป็นพยัญชนะตัวที่สอง ต่อไปเป็นพยัญชนะตัวที่สามนะครับ ก็คือตัว D นะครับ ตัว D ตรงกับเสียงเดในภาษาไทยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เด อีเกอ่านว่า dig แปลว่าขุดนะครับ นี่ตัว D ก็ตรงกับเสียงเด ต่อไปนะครับ เป็นตัว F นะครับ พยัญชนะตัว F ตรงกับเสียงเฟนะครับ ในภาษาไทย เวลาจะออกเสียงตัว F ให้นักเรียนเอาฟันบนกัดริมฝีปากล่างนะครับ F นะครับ แล้วก็ F F ครับ ยกตัวอย่างเช่น F N อ่านว่าแฟนนะครับ F N อ่านว่าแฟนนะครับ นักเรียนออกเสียงตามก็ได้นะครับ F N อ่านว่าแฟนก็แปลว่าพัดลมนะครับ ต่อไป เป็นพยัญชนะตัว G นะครับ ในภาษาอังกฤษตรงกับ ภาษาไทยได้ สองเสียงนะครับ เสียงแรกก็คือ G ตรงกับเสียงเกอครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เกอ โอนะครับ พยัญชนะเกอ บวกกับสระตัว O เกอ O ก็อ่านว่าโกนะครับเกอ O อ่านว่าโกแปลว่าไปนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คืออีกเสียงหนึ่งนะครับ ตัว G ตรงกับเสียงเจอครับ ตัว G ตรงกับเสียงเจอเช่น ยกตัวอย่างเจอ I อ่านว่าใจ แอนเนอร์เธออ่านว่าแอนครับ giant ก็แปลว่ายักษ์นะครับอ่านี่ตัว G ตรงกับเสียงเจอ ต่อไปเป็น พยัญชนะ ตัว H นะครับ นักเรียนไม่ออกเสียง H นะครับเอ่อ H ไม่มีในภาษาอังกฤษนะครับ H เป็นภาษาอีสานนะครับ แปลว่าทำนะครับ เฮ็ดนาก็แปลว่าทำนา เฮ็ดไร่ก็แปลว่าทำไร่นะครับ ตัวนี้เราออกเสียงว่าตัว H นะครับ ตัว H ตัว H นั้น ตรงกับเสียงเฮอนะครับ H เฮอนะครับ ที่นักเรียนออกเสียงตัว H เพราะว่า เวลามันไปอยู่ในคำศัพท์ มันจะตรงกับเสียงเฮอนะครับก็เลยนักเรียนก็ออกเสียงว่า H แต่ที่ถูกก็ต้องเสียงออกเสียงว่า H ครับ H ตรงกับเสียงเฮอยกตัวอย่างเช่น เฮอ เอเนอ อ่านว่า hen แปลว่าแม่ไก่นะครับเฮอเอเนออ่านว่า hen แปลว่าแม่ไก่นะครับ ต่อไปเป็นพยัญชนะตัว J นะครับ ถามว่าตัว I ไปไหน ตัว I ไม่มีนะครับ ตัว I มันเป็นสระนะครับ ตัว J นั้นตรงกับเสียงเจอในภาษาไทยนะครับ เช่น เจอ R ครับอ่านว่าจา แปลว่าไหนะครับ ต่อไปตัว K ตัว K ตรงกับเสียงเคนะครับ เช่น เค อี เง นะครับ เคอ่านว่า king แปลว่าพระราชานะครับ เคอีเงอ่านว่า king แปลว่าพระราชานะครับ ต่อไปเป็นพยัญชนะตัว L ตัว L นั้นให้เอาปลายลิ้นไปสัมผัสกับฟันบนด้านในนะครับ L L ครับ L ครับยกตัวอย่างเช่น L A เกอ่านว่า leg L A เกอ่านว่า leg แปลว่าขานะครับ พยัญชนะตัวต่อมาคือตัว M ตรงกับเสียงเมอครับ M เมอครับยกตัวอย่างเช่น เมออูเนออ่านว่า moon แปลว่าดวงจันทร์นะครับ พยัญชนะตัวต่อมาตัว N ตรงกับเสียงเนอนะครับ เช่น เนอ O อ่านว่า no นะครับเนอ O อ่านว่า no แปลว่าไม่นะครับ พยัญชนะตัวต่อไปตัว P ตรงกับเสียงเพอครับ P เพอเช่น เพอเอเนอ pen อ่านว่า pen นะครับ แปลว่าปากกานะครับ พยัญชนะตัวต่อไปตัว Q ตัว Q เป็นเสียงควบนะครับนะครับ เป็นเสียงควบคือเสียงควนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคว e เนออ่านว่า queen แปลว่าราชินีนะครับ ตัวต่อมา R นะครับ ตัว R ตรงกับเสียง R เวลาจะออกเรียนจะออกเสียงตัว R นะครับ ให้เรียนห่อลิ้นนะครับ ให้ไปสัมผัสกับเพดานอ่อนด้านในนะครับ R ครับ R ครับ ยกตัวอย่างเช่น R A T อ่านว่า rat R เราออกเสียงตามนะครับ R A T อ่านว่า rat แปลว่าหนูนะครับ เวลาออกเสียงภาษาอังกฤษนักเรียนไม่ต้องไปอายนะครับ ว่าหน้าตาเรามันจะไม่หล่อไม่สวยนะครับ ปากเราจะมันเป็นหน้าเกลียดทุเรศทุรังไงไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เราออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวต่อไปให้เรียนเป่าลมมาที่ฟันนะครับ นะครับ S นะครับ S ครับ S ตรงกับเสียงเซอร์นะครับ เช่นนะครับ เซอร์ E เดออ่านว่า seed นะครับเซอร์ E เดออ่านว่า seed แปลว่าเมล็ดนะครับ พยัญชนะตัวต่อไปนะครับ อ๋อขอโทษนะครับ ตัว S นั้นตรงกับเสียงเซอร์ แล้วก็ยังตรงกับเสียงสอเสือนะครับ คือเสียงเป่าลมมาในฟันครับ เป่าลมมาที่ฟันนะครับ คือ S S S ยกตัวอย่างเช่นนะครับ S P E K speak นะครับ S P E K อ่านว่า speak แปลว่าพูดนะครับ speak แปลว่าพูดนะครับ พยัญชนะตัวต่อไปนะครับ ตัว T นะครับ ตัว T ตรงกับเสียงเทอนะครับ เช่นเทอ A อ่านว่าเทเบอร์เอินอ่านว่าเบิล table แปลว่าโต๊ะนะครับ ตัว T นั้นเป็นได้สองเสียงในภาษาไทยนะครับ คือเสียงเทอก็ได้หรือเสียงเตอก็ได้นะครับ มาเมื่อกี้เป็นเสียงเทอยกตัวอย่างเช่น st o p stop ครับ st o p stop แปลว่าหยุดนะครับ พยัญชนะตัวต่อไปนั้นเป็นพยัญชนะที่นักเรียนออกเสียงไม่ค่อยถูกต้องนะครับ คือมันเป็นเสียงที่ค่อนข้างออกยากนะครับ มันต้องใช้อวัยวะต่างๆนะครับ แล้วก็ ใช้บีบบีบกล่องเสียงด้วยนะครับ คือตัว V นะครับ ต้องเอาฟันบนกัดริมฝีปากล่างนะครับ V แล้วก็ต้องบังคับกล่องเสียงของเราเนี่ยให้มันบีบบีบให้มันภายในคอมคอเราเนี่ยมันจะมีกล่องเสียงอยู่นะครับ ถ้าเราบีบให้มันสั่นเนี่ยเขาเรียกว่า มันเป็นเสียงก้องนะครับ ต้องออกเสียงว่า V นะครับตัว V นะครับ ยกตัวอย่างเช่น V N อ่านว่า van นะครับ van แปลว่ารถตู้นะครับพยัญชนะตัวต่อไปใกล้หมดแล้วครับ ใกล้จะครบ ยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ด ตัวแล้วครับสำหรับเสียงพยัญชนะตัว W นะครับ เราอ่านว่า W นะครับ เราไม่อ่านว่า W นะครับ W นั้นถ้าใครออกเสียงนี้เขายกเลิกไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัว W นั้นถ้าใครพูดนะมันเชยนะครับ เราออกเสียงว่า W นะครับ ตัว W นั้นตรงกับเสียง V นะครับ ในภาษาไทยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น V นะครับ อี เงออ่านว่า wing นะครับ V อีเงออ่านว่า wing แปลว่าปีกนะครับ ต่อไปเป็นพยัญชนะตัว X นะครับ ตัว X นะออกเสียงให้มันมีซอโซ่นะครับ X ยกตัวอย่างเช่น b o s อ่านว่า box ตัว X นั้นตัว X นั้นตรงกับสองเสียงนะครับ ขอโทษที คือเสียงเกอกับเสียงเซอร์ ครับ X ตรงกับเสียงเกอเซอร์ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสะกดนะครับ เป็นพยัญชนะตัวสะกดนะครับสำหรับพยัญชนะต้นก็มีน้อยนะครับ ตัว X ตรงกับเสียงเกอเซอร์เช่น b o เกอเซอร์ก็อ่านว่า box แปลว่ากล่องครับ ครับ ต่อไปเป็นพยัญชนะตัว Y นะครับ ตัว Y ตรงกับเสียงเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เยอะเอเลออ่านว่า yellow over อ่านว่า low yellow แปลว่าสีเหลืองนะครับ ต่อไปเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายนะครับ ตัว Z หรือตัว Z นะครับ ตัวนี้เราต้องบังคับกล่องเสียงเราให้มันสั่นนะครับว่ามันเป็นเสียงก้องครับ ครับ Z Z นะครับ Z นะก็ตรงกับ ตัว Z นะครับ ยกตัวอย่างเช่น zebra นะครับ zebra S E B R ก็ออกเสียงเรนะครับ เร R zebra zebra ก็แปลว่าม้าลายนะครับเนี่ยอันนี้คุณครูก็จะ สอนเรื่องง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของเจ้า อักษรภาษาอังกฤษที่มีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะครับ สรุปแล้วก็คือแบ่งออกเป็นพยัญชนะเสียงพยัญชนะ ยี่สิบเอ็ด เสียง แบ่งเป็นเสียงสระ ห้า เสียงนะครับ ชั่วโมงหน้านะครับคุณครูก็จะมาสอนเรื่องของ เจ้าสระผสมกับพยัญชนะผสมนะครับ เราเรียนจากง่ายไปหายากนะครับ ขอบคุณนักเรียนนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ผ่าน โรคร้ายนี้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ